สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
พาออกมาหาอยู่หากินกับผมวันนี้ ด้วยการดักลอบนะครับผมครับลอบแบบนี้ใส่ริมฝั่งกับผมครับ นะครับ วันนี้ได้มา3อันครับผม ผ่านภูมิและเป็นคนทำนะครับผมครับเอาละก็เป้าหมายของเราก็เป็นคลองลอกใหม่ครับผมครับ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มลงครับผมครับ ป่ามันก็จะเริ่มเลืองเนาะ นี่ โอ้ เมื่อกี้เห็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่แหละทำเล เมื่อกี้มาก็ยังเห็นอยู่เลยเด้วายอยู่ตรงนี้เลี้ยงลางเลี้ยงลาง นะ ป่ามันไม่มีที่หลบอาศัยครับห้วยมันโล่ง พอตรงนี้มันมีป่าลำพันธ์ใช่ไหมฮะป่ามันก็เลยมาออกันอยู่ตรงนี้ ไม้สวยเลยครับไม้เด็ดเลยนะครับเดี๋ยวขุดหลุมสักครู่เนาะเดี๋ยวดูวิธีการกันครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะขุดล่อมันเข้ามากับผม ปลาช่อนนี่มันจะมีพฤติกรรมแบบว่าถ้ามันเลียบมาตามตะลิ่งถ้าเจออะไรแบบเบาๆเข้าไปมันจะเข้าไปดูครับ
เนี่ยตรงนั้นนี่
เนาะตรงนี้นะ
มันเขาไปหาตัวลำพันธ์ฝั่งนู้นด้วย
รอบเราหลังพอดีแหละนะสอดเข้าต้นลำพันธ์
จกจกจก
เหมือนดักจันนะเนาะพี่น้อง ดักจันก็อย่างนี้ละทำคุดเป็นเวาเข้ามา แต่จันมันทำยากครับ สมัยนี้ก็ใช้ลอบกันเลย นี่ปากลอบของเราครับ เทคนิคก็อยู่ตรงปากเนี่ยนะครับ ต้องย่อนๆนิดหน่อยครับ อย่าให้ปลามันรู้สึกถึงความตึง เดี๋ยวปลามันจะถอย วางลงไปเลยลองวางดูก่อน พอดีเลย จะตื่นไปหน่อยเนาะให้มันถ่วมปากลอบเนาะ
แล้วแต่ชอบ
เพิ่มอีกนิด
พอดีแล้ว
โอเคเนาะ โอเค ได้ระดับแล้วครับ เดี๋ยวแต่งด้านหน้า
คนโปะดันนะ
ลองดูโอเคสวยงาม ขุดใหญ่ผุด น้อยครับทีนี้เราแต่งด้านหน้านิดนึง ด้วยกิ่งไม้แห้งจะดีครับ เพราะปลาช่อนนะมันพฤติกรรมของมันนะครับมันจะชอบ พูดกันตามตรงก็คือหารังนั่นแหละเนาะ มันก็จะชอบแบบทำเลที่มีกิ่งไม้ ใบหญ้า นี่ ให้ปลามันสนใจครับ หลังแรกเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเดี๋ยวบางทีตอนค่ำมายามเลยครับ นะพอมาเห็นตัวมันเลยเมียทั้งสองสามตัววายอยู่แถวนี้ ไม่แน่อาจจะ เพื่อจะเข้าไว้เนาะไปดักหลังที่สองที่สามต่อนะครับไปด้านนู้นครับ <laughs> ลอบใบนี้ใบใหญ่ต้องขุดลึกขั้นนะครับ <laughs> สักพักครับผม สร้างบรรยากาศให้มันครับ ปลาช่อนมันชอบบรรยากาศมีกองไม้มีเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ สร้างบรรยากาศให้มันสักน้อย แล้วก็กิ่งไม้ นี่มีกิ่งไม้เก่าอยู่ได้พอดีเลยต้นหนึ่ง ไว้ไกลๆก่อน กันวัวควายมาเหยียบลอบแล้วด้วยครับ เอายาปกไว้ยังไงครับต่างบรรยากาศครับผม มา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 เด้อมาเด้อ มัน อีกหลังหนึ่งครับผม ครับอีกหลังหนึ่งครับผมหลังที่สามเนาะหลังสุดท้ายแล้วเอาไว้ตรงนี้ครับ เคยเห็นปลามันตำหลางหลายตัวคือกันครับจุดนี้ ตอนเช้าพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ โอเค แต่ยามมา2 วันแล้วก็ยังไม่เข้าสักตัวเลยครับฝนมันยังไม่ตกครับผม แต่วันนี้มันคือน้ำ ฟงๆ โอ้โอ้นั่นไงนั่นโอ้เห็นหัวมันเลยครับผมเฮ้ยมีตัวครับวันนี้มีตัว โอ้ นี่ครับทุกคน มันติดตะข่ายโอ้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ติดตะข่าย จิกตัวเนาะ ตัวเดียวแล้ววะเนาะ มีเต็มแล้วครับ มีเต็มแล้วครับไม่มานเบียดมานรอบครับวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวอุ้ยสองตัวสองตัวเขาคู่เลยครับ อุ้ยน้อยด้วยปลา อุ้ยตัวล่างใหญ่ครับผม ตัวบนน้อยใส่ตัวบนนี่ตัวผู้ครับตัวล่างตัวเมียตัวใหญ่ครับ อุ้ยเกือบเต็มรอบเลยเดี๋ยว อุ้ยพันภูมิไปไหนเนาะเรียกพันภูมิมาตื่นเต้นนะดีกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้พันภูมิมายกให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงเรียกพันภูมิกัน เขาคู่เลย ดีใจดีใจ ไอ้ภูมิ นี่
อ้าวทำไมผมก็ผูกกันนั่นล่ะ
อันนั้นตัวเล็กมันมีตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
แน่
เดี๋ยวให้พันภูมิมายกให้ดูครับ
โอ้ย เอาปลาโดได้นี่
เฮ้ยถามจริง เอาปลาโดเฮ้ยมันกัดขาดนะทางนั้นโอ้ปลาโดซ้ำ ว่ามีปลาโดเฉย เอ้าปลาโดก็ปลาช่อนงง โอ้
ปลาโดดิยังว่าลายกับลายเด้อ
ก็ว่าอยู่มันคือลายๆผมก็สงสัยตั้งแต่แรกแล้ว มันจะกัดหลอกเป็นขาดด้วยนี่ โอ้
มันไฟกัดเหรอ
มาแล้วมาแล้ว สงสัยมันจะเข้ามาลำปลาช่อนนี่แหละว่านี่
นั่นดิ
สงสัยไล่กันหยาบกันมาเดี๋ยวนะเนาะ
โอ้ไม่ใช่กัดดำพุงมีมูนี่นี่ คนไม่ค่อยกินเบ็ด
เอามีปลาโดเฉยปกติมันไม่มีเลยครับน้องนี่นะใส่ มาจากไหนนี่ฮือ ปกติไม่มีนะ ไม่เคยได้ยินว่ามันมีเลยดิ อ้าวมีปลาโดครับผม
<laughs>
ของอร่อยคือกันแล้วครับแล้วก็ปลาช่อนหน่อยตัวนึง
ออกดิ
ไปข้างบนไหมล่ะ ไกลน้ำโพด
โหเกลียดกลัวหลาย แต่เซาะดาแล้วก็ตาย <laughs> ขึ้นปุ๊บเดียว
วันนี้หมานลอบครับไม่หมานเบ็ดที่จริงก็ถ้าเบ็ดถ้าเขาไม่ขโมยก็จะได้จัก2ตัวเลยผมว่านะ โอ้ หักเลยภูมิเลยต้องเอาไปซ่อมเลยนี่
<laughs>
เอาไปซ่อมเอากลับบ้าน แต่ต้องใช้ปลาโดมันไล่ไปช่อนนี่นะมั้งหรือไม่ก็ปลาช่อนเขาก่อนปลาโดมา
ถุงกูหน่อยเลย
กะจะกิน มัน คือเอามือสอดใส่ไปเลยปะ
จับเลยนะ น้อง เจ้า เอารูหน่อยเถอะวะ
อันนี้ลอบเก็บได้เลยนะภูมิเนาะ คือมันฮักนี่แหละครับก็ทิ้งเขาทิ้งไว้ผมก็เลยไปเอามาวาง เขาทิ้งไว้มันโคกเลย
มาได้แล้ว
โอ้สวยๆไปพอได้ ทำกับเขาครับ เอาไปซ่อมแหละเอาไปใส่รถพ่วงเอาไปซ่อมกับบ้านเลย ไปลุ้นกันต่อครับผม ดักกุ้งแล้วก็ดักลอบครับ